สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการติดติดตั้งฟอนต์ให้กับ เครื่องของเรานะครับ เพื่อนำไปใช้ใน Photoshop หรือว่า Microsoft Word นะครับ ผมจะสอนวิธีตั้งแต่การหาฟอนต์นะครับ เว็บนี้ครับผมใช้ ดาวน์โหลดฟอนต์เป็นประจำนะครับ font dot com เมื่อเข้ามาก็ เข้าไปที่ดาวน์โหลดฟอนต์ ก็จะมีฟอนต์ให้เลือกมากมายนะครับ ผมขอฟอนต์กิมจิ กิมจิฟอนต์ ก็จะมีตัวอย่างของฟอนต์นะครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ กิมจิ จากนั้นทำการแตกไฟล์ Copy ครับ จำชื่อฟอนต์ด้วยนะครับ T O R อืม จากนั้น เข้าไปที่ Control Panel เข้าไปที่ฟอนต์ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ มันมี ทางเลือกหลายทางครับ Language เอาแบบเดิมดีกว่า ง่ายดี <laughs> ฟอนต์ แล้วก็พาสลงครับ T O R จำชื่อฟอนต์ด้วยนะครับ จากนั้นพิมพ์ทดสอบ วิธีการ ติดตั้ง ฟอนต์ จากนั้นก็ไปที่ฟอนต์ที่เรา เพิ่งติดตั้งเข้าไปนะครับ T O R ไหน อยู่ไหนจ๊ะ อ๋อ นี่ครับ หรือจะลองกับโปรแกรม Photoshop ก็ได้นะครับ เลือกสีนิดนึง สีน้ำเงิน วิธีการ จากนั้นก็เลือก ฟอนต์นี้นะครับ จะสังเกตง่ายๆนะครับ ฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยก็จะมีเนี่ยตัว T นำหน้านะครับ T O R นี่ไงครับ สังเกตง่ายๆ เราก็ได้ฟอนต์ที่ ติดตั้งครับ จบแล้วครับขั้นตอนการติดตั้งฟอนต์